ทุกคนจ๋าเราอยู่ที่ Castaway Resort ทุกคนเห็นเรือเห็นทะเลตรงข้างหน้าเลย นี่ค่ะ นะฮะ นี่คือเรามากินอาหารเช้ากันเดินออกมาจากห้องนอนก็ถึงทะเลเลยทุกคนจ๋าและเมนูเขาน่ารักมากเลยเขาทำ เนี่ยแซนวงแซนด์วิชมีเมนูราคาราคาสมเหตุผลอยู่นะทุกคนจ๋าไม่แพงค่ะ appetizer appetizer สลัดเครื่องดงเครื่องดื่มนี่มีหมดเลย เซตอาหารเช้ากาแฟกาแฟเลือกได้น้ำแอปเปิลก็มีนะฮะ กาแฟชาไทยก็มีค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ นี่เรือมีตลอดแล้วใครจะไปดำน้ำดูปะการัง นะฮะที่นี่จะสวยมาลดีฟเมืองไทยไงทุกคน นี่ค่ะเป็นแบบแนวยุโรปก็มีนะเป็นแบบเอ่ออาหารเช้าแบบแนว Asian ก็มีอาหารไทยก็มีนะใครจะกินลาบหมู ลาบเนื้อนะฮะเนี่ยลาบเนื้อสามสิบห้าบาทเองทุกคนถูกมากเลย ลาบหมูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองอ่ะทุกคนจ๋าไข่ดาวไข่ดาวนะฮะ เขาเขียนเป็นไก่ดาวเหรอฮะไข่ดาวนี่สามสิบบาทฮะ ส้มตำเก้าสิบบาททุกคน มาเกาะก็ต้องอาหารแบบชาวเกาะราคา มาลดีฟกับเขานะฮะเป็นดาวมาลดีฟเมืองไทยนะฮะ อย่างน้ำแข็งเปล่าเนี่ยสิบบาทก็จะมีอยู่ หกเจ็ด ก้อนอยู่ในแก้วทุกคนก็ถือว่าสมเหตุผลเพราะว่าอยู่บนเกาะไง ฉะนั้นห้ามบ่นนะฮะมาราคาเกาะไม่ใช่ราคาแบบว่าพื้นดินนะฮะสุกี้อย่างสุกี้น้ำเนี่ยก็มีราคา ร้อยกว่าบาทเองทุกคนราคาถือว่าไม่แพงมาม่าผัดไก่ก็ร้อยสามสิบหมูปิ้งนะฮะหมูปิ้งเซตหนึ่งนะฮะก็ก็ชุดหนึ่งก็ร้อยยี่สิบบาท เป็นเมนูเด็กก็มีฮะทุกคนจ๋าวิวสวยมากนี่เข้ามากันสองคนนะทุกคน นะฮะ นี่ Sunrise นะฮะเป็นหาด Sunrise ก็จะมีสี่หาด Sunrise หาดหาดคามาหาดพัทยาหาด Sunset แต่เรากะจะเดินไปหาด Sunset ให้ได้ค่ะเพื่อจะได้ ไปสัมผัสว่ามา Castaway เนี่ยไปถึงกันหมดก็ไม่ได้ไกลอะไรเลยทุกคนจ๋าถนนคนเดินก็เดินไปได้ทุกคนนะฮะถนนคนเดินก็เดินไปได้ค่ะ ยามเย็นๆเนาะไปถนนคนเดินแต่ว่าที่พักน่ารักแบบเนี้ยนอนอยู่ที่ห้องก็มีความสุขไม่จำเป็นต้องไปไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องไปเก็บบรรยากาศมาฝากไงฮะทุกคน มา อันนี้เป็น หลอดเขาน่ารักค่ะหลอดเป็นแบบรีไซเคิลไหมอะ อันนี้เป็น ชาไทยทุกคน อืมหอม หอมชื่นใจทุกคน แตงโมปั่นสดๆเลยนะจริงๆมีแคนเบอรี่ด้วยทุกคน แต่แคนเบอรี่เนี่ยเขาไม่ได้เก็บจากป่าเหมือนที่ฟินแลนด์ใช่ไหม ถ้าฟินแลนด์เนี่ยเขาจะเก็บสดๆแคนเบอรี่บลูเบอรี่เขาจะเป็นแนวแบบเป็นเอ่อสำเร็จรูปอะฮะ อืม เข้มข้นทุกคน อิ่มแล้วทุกคนอิ่มมากนี่ฮะมาดูทะเลเห็นไหมเริ่มไล่เฉดสีแล้วฮะทุกคน นี่เห็นแมว แมว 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 เล่นตัวหญิง นี่ฮะทุกคน ทะเลสวยมาก กำลัง ไล่เฉดสีทุกคนมองจากตรงเนี้ย จะเป็นสีแบบ ใช่ไหมมันจะไม่ได้สีเดียวอะฮะ ทุกคนเห็นปะ อ่า
Sofi,
นี่ฮะเห็นไหม
feliz cumpleaños.
ทุกคนดูสิ
¿Qué haces, Sofi?
สังเกตดูนะไกลๆอะ
Feliz cumpleaños.
นี่ฝรั่งเห็นไหม สวย มากทุกคน
Disculpá nuestra cara de cansado y estresado que estamos, estamos full acá laburando, vos. No paramos, vos.
อืม
¿Todo bien? ¿Cómo está pasando? ¿Cómo arrancaste? Es tarde allá, ¿no?
สวยเนาะ โอ้สวยมากทุกคน
Uh, tardísimo.
สวยมาก
¿Qué, qué hicieron?
นี่ Sunrise นะฮะเป็นชายหาดฝั่ง
¿Qué comieron?
Sunrise หนึ่งในสี่หาดของหลีเป๊ะนะฮะ นี่ฮะ สวยนะทุกคน หลีเป๊ะ สะอาดสงบ คำขวัญประจำจังหวัดเขาทุกคนจำได้ยังสัตว์ประจำจังหวัดของเขาคือปลาอะไร ดอกไม้คือดอกกาหลงจำได้ยังอ่าดูสวยนะไล่เฉดสีทุกคนจ๋า อุ้ยมาเห็นช่วงแบบเนี้ยสวยช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงสิบโมงประมาณเนี้ย นะครับ เนี่ยสามารถดำน้ำดูปะการังได้เลยนะฮะรอบเกาะ เดินทะลุไปเนี่ยหาดตรงไปข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถไปทะลุหาดซันเซ็ตได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับทุกคน เนี่ยต้องดูค่อยๆดูนะฮะ ดูนะฮะทุกคนจ๋าเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะสวยมากเลย เห็นไหม ค่อยๆดูจะไล่เฉดสีเห็นไหมฮะ จะไล่เฉดสี นะ นี่ฮะ สวยมาก ใช่ไหมไม่ต้องบอกว่าสวยทุกคนสามารถเห็นได้บอกเองได้ แล้วไอ้ที่ดอกอะไรที่เป็นดอกคู่ๆเหมือนกับดอกกระโดนนะที่กินกับขนมจีนนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนบ้าน จะเป็นหลังๆเยอะเลยฮะทุกคนครับสวยมาก นะครับ สตูลนะครับทุกคน อำเภอละงูทุกคนจะคุ้นเคยใช่ไหมอำเภอละงูควนกาหลงอ่าสองอำเภอนี้จะดังมากเลย แล้วเราพักห้องไหนนะเดินมาแล้วลงหาห้องกลับไม่เจอ มีหลายหลังเยอะมากทุกคนครับ อ้าวก็นี่ไงห้องเรา เออพอเดินออกไปแล้วเข้าอีกทางก็จะหาไม่เจอ มีทะเลนี่ตรงนี้ใกล้ทะเล ธรรมชาติมากนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปขึ้นข้างบนกัน เอ้าใช่ห้องเราไหมเนี่ย เออแล้วใครมาปิดประตูให้ล่ะจำได้ว่าเรา ไม่ได้ปิดประตูนะ หรอ มีใครมาปิดประตูให้ไม่รู้ เมื่อกี้ไม่ได้ปิดประตู มีแม่บ้านไปทำความสะอาดแน่เลย อ๋อโอเค
ปิดไว้เผื่อว่าเดี๋ยวพวกมีมันนกมีพวกแมลงบินเข้าไปค่ะ
อ๋อโอเค ให้แต่ละฝรั่งทุกคน นี่ฮะ นี่ เขาบอกว่าเดินจาก ที่นี่ไป หาดซันเซ็ตก็ไม่ไกลนะทุกคนว้ายดอกลั่นทมสวยมากทุกคนครับ นี่ ดอกลั่นทมสวยมาก ไปเย็นๆเนาะช่วงนี้ก็ชาร์จแบตนะสิเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินถ่ายไปอุณหภูมิเครื่องมือถือมันจะร้อนมันจะถ่ายแล้วมันจะตัดนะฮะ เนาะดื่มด่ำกับความงามของห้อง Castaway Resort เห็นไหมเห็นทะเลไหมนั่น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 รูตรงกลางขาวๆอะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อน ว้ายฝรั่งพัก ห้องนี้